สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนมาชมบอน มิตรภาพพี่ภรณ์มาเที่ยวหาดใหญ่นะทุกคนค่ะ มาเที่ยวหาดใหญ่ก็ลงไปนู่นไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ พี่ภรณ์ได้บอนมิตรภาพกลับไป นะคะ ตอนแรกพี่ภรณ์ก็ดูไม่ออกว่าน้องเขาเป็นอะไรนะคะ ทุกคน มาดูพร้อมๆกันกับพี่ภรณ์เลย ตอนแรก พี่ภรณ์นึกว่าเป็นหนุมานเผา ลงกาเนาะ ค่ะก็จะมีใบสีแดงแบบนี้แหละ พี่ภรณ์ก็แอบดีใจยิ้มๆได้บอนมิตรภาพมา บอนหนุมานเผาลงกานี้จะเป็นบอนที่หายากอยู่นะทุกคนค่ะเนี่ยเขาก็จะมีก้านใบสีดำ ใบนี้พี่ภรณ์ทำแบ่งไปแล้ว ค่ะหิ้วมาลมพัดนะคะค่ะหิ้วมาแบ่งไปแล้ว แล้วพี่ภรณ์ก็ดีใจส่งภาพขึ้นไปให้ ลูกสาวดู แม่โมบอนสีนะคะ แม่โมบอกว่าไม่ใช่แม่ ไม่ใช่หนุมานเผาลงกาแม่โมบอกว่าเป็นแดงสยามนะทุกคนค่ะแม่โมบอกว่าเป็นแดงสยาม แต่ก็สวยอยู่นะคะ ถ้าน้องเป็นแดงสยามจริง ก็คงจะเป็นจริงเลยทุกคนเพราะว่าแม่โมก็ดูบอนเก่งกว่าพี่ภรณ์นะคะ เพราะว่าแม่โมก็ดูบอนเก่งกว่าพี่ภรณ์ สวยนะทุกคนก็แสดงว่าที่บ้านพี่ภรณ์มีลักษณะแบบนี้แหละลูกสะใภ้ซื้อไป ลูกสะใภ้ซื้อไปว่าเป็นหนุมาน เผาลงกา เดี๋ยวพี่ภรณ์จะกลับไปเทียบอีกทีนะคะว่าจะเป็นต้นเดียวกันไหมถ้าเป็นต้นเดียวกันก็น่าจะเป็น แดงสยามนะทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีถ้าก้านใหม่ขึ้นมาก็จะแดงแบบนี้ นะคะถ้าก้านเก่าก็จะ ดำตรงโคนก้านก็จะดำๆปลายก้านก็จะแดงๆอันนี้เป็นบอนมิตรภาพนะทุกคนค่ะเพื่อนเขาให้พี่ภรณ์มาฝาก ไม่ได้ประเมินราคาไม่ได้มีราคา <laughs> นะคะคือเป็นบอนมิตรภาพเพื่อนฝากมาพี่ภรณ์ก็จะหิ้วขึ้นเครื่องกลับบ้านเลย นะคะ พี่ภรณ์ก็จะหิ้วขึ้นเครื่องกลับบ้านเลย นี่คือน้ำใจดีๆมิตรภาพดีๆที่เพื่อนให้กันนะคะ เพื่อนก็รักมากจะให้อีกต้นหนึ่งพี่ภรณ์บอกว่าอุ้ยมันต้นใหญ่ไปพี่ภรณ์จะหิ้วขึ้นเครื่องลำบากเพื่อนก็เลยเปลี่ยนต้นนี้ให้นะคะค่ะ คือนี่แหละคือมันเป็นของฝากนะทุกคนค่ะ บอนนี้เป็นของฝากได้เหมือนพี่ภรณ์ว่า เนาะถ้าเราเลี้ยงบอนมีบอนเยอะเราทำจำนวนได้เวลาเพื่อนไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปเยี่ยมเราก็ใช้บอนสี เป็นของฝากนะทุกคนค่ะเป็นของฝากเป็นน้ำใจเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ น้องแดงสยามตัวนี้ก็จะขึ้นเครื่องกลับบ้านกับพี่ภรณ์แล้วนะคะตอนนี้พี่ภรณ์อยู่ที่หาดใหญ่นะทุกคนค่ะ ด้วยรักและคิดถึงเพื่อนๆก็เลย ก็เลยทำคลิปนี้ออกมาค่ะทำคลิปนี้ออกมา ขณะนี้น้องกำลังรอขึ้นเครื่องอยู่นะทุกคนรอขึ้นเครื่องกับพี่ภร <laughs> น้องแดงสยามจากหาดใหญ่ จะกลับไปที่สกลนครแล้วนะคะค่ะ สวยมากเลยทุกคน ขนาดลมพัดตีใบแหว่งไปแล้วนะ ใบที่ขึ้นมาใหม่นี่มันแหว่งไปแล้วค่ะ มันแหว่งไปแล้วลมพัดแต่พี่ภรก็จะกลับไปเลี้ยงไปฟื้นฟูใหม่ กว่าจะถึงบ้านก็คงจะสะบักสะบอมไป บ้างนะทุกคนค่ะ ก็คงจะสะบักสะบอมไปบ้าง นะคะ นี่แหละทุกคนเมื่อเรารักเมื่อเราชอบไปที่ไหนเราก็หิ้วกลับบ้าน <laughs> นะคะ แล้วก็หิ้วกลับบ้าน โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะพี่ภรขอลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะคะ โชคดีเป็นของเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ